หนุ่มพีชญ์ กาไชยหนุ่มหล่อคารมดีที่มีแต่สาวๆรุมล้อมค่ะเต็มไปด้วยความสัมพันธ์ของทั้งคู่ที่เริ่มจะชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะคะสำหรับคู่ของนางเอกลูกครึ่งมารีเบนเนอร์ก่อนหน้านี้เองมีข่าวกิ๊กกักกันกับหนุ่มพีชญ์ กาไชยเมื่อวันที่ผ่านมามีชาวเน็ตจับพิรุธความสัมพันธ์อีกครั้งค่ะเมื่อทั้งพีชเองและมารีอยู่ในงานปาร์ตี้วันปีใหม่เป็นภาพที่บอกเลยว่าคมชัดสุดค่ะสำหรับหนุ่มพีชนั้นเจ้าตัวเองก็ถือว่าเป็นหนุ่มเจ้าอารมณ์ดีมีเสน่ห์เพราะว่าหากย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อนเองนั้นหนุ่มพีชเคยคบหากับสาวโฟสกลรัตน์ก่อนที่ทั้งคู่จะแยกทางกันไปคนละทิศคนละทางค่ะในเวลาต่อมาเองหนุ่มพีชเองก็ได้ปลูกต้นรักใหม่กับสาวพลอยหอวังซึ่งทั้งคู่นั้นทำงานเป็นพิธีกรร่วมกันในรายการ The Driver ซึ่งก่อนหน้านี้ทั้งคู่เองก็ลดสถานะไว้เพียงแค่คำว่าเพื่อนเท่านั้นล่ะค่ะนอกจากนี้เจ้าตัวก็เคยคบหาดูใจกันกับนางเอกเบอร์ต้นๆของช่องสามอย่างแยมมทิราซึ่งระหว่างที่ทั้งคู่คบกันนั้นทั้งคู่ไม่ขอระบุสถานะแค่รักกันก็พอซึ่งในเวลาต่อมาก็ออกมายอมรับแล้วแหละค่ะว่าโสดสนิททั้งคู่จ้าและเมื่อช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมามีชาวเน็ตหลายคนต่างจับตามองในความสัมพันธ์ของหนุ่มพีชกับเน็ตไอดอลคนสวยอย่างพิมถาเพราะว่าแอบมีรูปที่ทั้งคู่ไปด้วยกันไม่ว่าจะเป็นดำน้ำเที่ยวทะเลหรือตามสถานที่ต่างๆและยังมีภาพดอกไม้ปริศนาที่สาวพิมถาโพสต์ลงผ่านอินสตาแกรมอีกด้วยแต่เรื่องนี้ก็เงียบหายไปละค่ะจนในเดือนมกราคมนี้มีคนตาดีไปแอบเห็นพีชและมารีไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยครั้งอย่างที่เป็นข่าวแต่ทั้งคู่ยังไม่ได้ออกมาพูดหรือเปิดเผยเรื่องราวความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะคงจะต้องรอดูกันต่อไปละค่ะสุดท้ายนี้เรานั้นความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะเป็นยังไงหากมีความเคลื่อนไหวใดๆเราจะรีบนำมาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับฟังก่อนใครอย่างแน่นอนค่ะ